เอาไปไหนอ่ะ
ออกกำลังกาย
แหละจะโทรมาสวัสดีวันพ่อสุขสันต์วันพ่อครับ
เออ
ก็ขอให้ปีนี้พ่อโจ้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ ที่ป่วยอะไรอยู่ก็ขอให้มันหายหายไปซะแล้วก็เดี๋ยวจะมีตังค์ยังก็จะส่งให้เรื่อยๆจะได้รวยๆขึ้น
โอเค
ครับปีนี้ส่งให้แล้วปีนี้ส่งให้แล้วลองไปเช็คดูว่าเท่าไหร่แล้วก็อยากได้อะไรก็พ่อโจก็ไปซื้อเอาเองเลยเห็นบอกว่าอยากได้แว่นอย่างเงี้ยก็ไปซื้อเลยพวกเลบงเลแบนที่อยากได้
ก็ โอเค ก็ ขอบคุณมากนะสำหรับค่าเหนื่อยที่ส่งให้พ่อนะแล้วก็ขออวยพรให้
ครับ
น้องแจมมีสุขภาพแข็งแรง มีงานเข้าเยอะๆชื่อเสียงโด่งดังระดับประเทศข้ามทวีปไปเลย
โอ้
แล้วก็เดินทางไปไหนมาไหนก็ให้ แคล้วคลาดปลอดภัยพุทโธธัมโมสังโฆสมเด็จโต สถาธินะบัญชรปกปักรักษาโลกนะ
ครับสาธุ
งานเข้าเยอะๆเฮงๆปังๆนะลูกนะ
สาธุ ครับครับ ขอบคุณครับอันนี้จะออกไปข้างนอกเลยเหรอ
เนี่ยไปอยู่แถวๆเนี้ยใกล้ๆออกกำลังกาย
มันหนาวเหรอที่นู่นอ่ะ
ไม่อันนี้มันชุดรีดเหงื่อ